สวัสดีค่ะนะคะอ่านะคะ โฟร์ วาย แอล Thailand by krupui นะคะ เพจแชมพูสมุนไพรของเรานะคะ ก็มีเคล็ดลับนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเราเช่นเคยนะคะกับอ่าสามเหตุผลที่ทำไมนะคะ ทุกคนจะต้องใช้ครีมนวดผมนวดผมทุกครั้งหลังจากที่เราศระผมนะคะ เพราะหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยใช้ครีมนวดกันนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ วันนี้นะคะ krupui ก็เลยนะคะ มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะอ่าว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องนวดศีรษะนะคะอันดับแรกเลยก็คือเป็นการกระตุ้นการเกิดผมใหม่ของเส้นผมนั่นเองนะคะ ข้อแรกนะคะ เป็นการกระตุ้นการเกิดผมใหม่ของเส้นผมนะคะ ข้อที่สองช่วยช่วยในการผลัดเซลล์ผิวหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะ ให้มีผมใหม่เกิดขึ้นอย่างตลอดเวลานะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือช่วยในเรื่องการผ่อนคลายให้ผมนุ่มสลวยสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณผู้ชายนะคะ หรือคุณผู้หญิงที่รักผมจะต้องใช้ครีมนวดผมในการดูแลอ่า เส้นผมแล้วก็ดูแลหนังศีรษะด้วยนะคะอ่าอย่าละเลยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ เพราะมันมีผลต่อบุคลิกบุคลิกภาพของเรานะคะอ่านะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาแชมพูดีๆ ที่ไม่มีสารเคมีนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเกิดผมใหม่ของเส้นผมนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็แนะนำแชมพูสมุนไพรต้มสด โฟร์ วาย แอล Thailand นะคะอืมนะคะ นี่นะคะ มีสองสูตรด้วยกันนะคะ ก็คือสูตรมะกรูดแล้วก็สูตรใบหมี่นะคะอ่าหนึ่งชุดนะคะ เพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งชุดก็จะได้แชมพูกับครีมนวดนะคะ เห็นไหมคะ ขวดเล็กๆเนี่ยนะคะ ครีมนวดนะคะ หนึ่งชุดก็จะได้ไปแบบนี้เลย หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะ เอาวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ